สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ ผมพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ ไปครับพี่น้องพาไปนำเบิงงัวครับ คือ มื้อเช้า กำลังพาดุกดิกย่างครับ ปู งัวเสียพุ่นวะ คือมันมีงัวน้อยสามโต้นะพี่น้องแล้วก็งัวเถิกตัวหนึ่งแต่ว่างัวเถิกนั่นคืออยู่ในคอกน้ำปูเพิ่นสิบ่ได้ผูกใส่เสาใส่หยังไว้นะครับ พอแต่เปิดคอกปุ๊บมันสิแล่นออกเลยนะครับ มันก็พาเด็กน้อยแล่นหนีบัดนี้ หาบ่พ้อบัดนี้ ปูหาบ่พ้อครับ เดี๋ยวไปนำเบิ่งครับว่ามันมามันไปทางไหนนะครับ พี่น้องเพราะว่าย่านเพิ่นไปเขาสวน บักพริกเขาหัวเขา ไอ้ไปกินของคนอื่นเขาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาบ่หวังดีนะ เราต้องไป ตอนไปไล่มาไว้ น้ำบานน้ำซองเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้สิพาไป ไอ้ ซอยปู มุงหลังคาครับ แต่เช้า <coughs> มุงแต่เช้ามันสิได้ ตื่นเช้าได้งานหลายนะครับ ตื่นสายได้งานน้อย กับทำนองเดียวกันล่ะพี่น้อง ตื่นเช้าได้คลิปหลาย ตื่นสายได้คลิปหน่อยนั่นแหละครับ <laughs> เฮ็ดเวียกไปนำถ่ายคลิปไปนำกับบ่มีหยังครับพี่น้อง พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆท่านเขามาชมเขามา คอมเมนต์ให้กำลังใจกับเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้เนาะครับเนาะ เบิ่งหน่อยก็ได้เงินหน่อย เบิ่งหลายก็ได้เงินหลายถ่ายหน่อยก็ได้เงินหน่อยถ่ายหลายก็ได้เงินหลายครับ เพราะว่าเฮาเป็น ทีมงาน หลังบ้านทีมงานซ่องน้อยๆครับ ยอดวิวหลักร้อยหลักพัน ก็มีความสุขแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้น ในช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งบ่อยู่นะครับ พูด โดดแลนไปเล่นกับควายน้อย <laughs> โดดแลนไปเล่นกับควายน้อย <laughs> โดเป็นหมาที่ควายน้อยบ่ย่านครับ แลนไปนี่ควายน้อยบ่มีย่าน <laughs> แต่เป็นไอหมาตัวอื่นนี่แลนไปงัวควายนี่แลนแตกกระเจิงหมด เห็นแล้วบ่พ่อใหญ่เอก ควายงัว ไปทางไหนล่ะ งัวเสีย เออมีไฟแล้วตัวนี้ มีไฟแล้วมีไฟแล้วบาทนี่ พุ่นบ่พ่อใหญ่เอก มันไปฮอดพุ่นเลยบ่ ไปใกล้โพด ฮะ เขาล้อมไฟไว้บ่นั่น โอ้ย ถ้าเขาปล่อยไฟมันก็บ่กล้าข้ามไปดอก ถ้าเขาปล่อยไฟก็ดีอย่างหนึ่งเด้ มันไปถือกลวดลวดไฟแล้วมันสิจือนะมันสิจำมันเห็นลวดพวกจังซี่ มันก็สิบ่กล้าเข้าใกล้นะลวดที่เฮาขึงไว้บ่มีไฟมันก็ย้านครับ พูน พูนพี่น้องพูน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  เห็นยางน้ำกรดกัดอยู่นั่นสี่โตพูน ไปใกล้โพด บักเทิกตีละพาไป แต่บักเทิกบ่พาไปงัวน้อยสามตัวมันก็สิหากินอยู่แถวนี้ล่ะพี่น้อง อ้อมๆแถวนี้ล่ะแต่ว่าพ่อบักเทิกบ่ได้ผูกนะ มันก็พาน้องๆพาเด็กน้อยไปบ้านนี้ พุ่นแล้วไปเลยอาดลาดครับ คักขนาด พอดีอยู่หันเพิ่นต่อไฟเข้าหน้าครับนี่ต่อเข้ามานี่ ต่อเข้ามา หน้านั้นนะครับเพิ่นก็ได้ต่อมาทางนี้ต่ออีกบัดนี้เตรียมเสาไว้ นี่ต่อมาหน้าเพิ่น นี่ สบายละอ้าวบัดนี้มีไฟแล้วไปไป เห็นงัวแล้วเห็นอยู่ใกล้ๆครับ จอบแนมเอาไปไล่เพิ่นกับบ่มาดอก เดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาครับ จอบซองเอา สิแล้วแล้วสิแล้วแล้ว ตีจองใส่กันไปจองใส่กันมาแน่น อึ้งตึง เอ้ยแดดคักมื้อนี้ แต่เว้นใหญ่แฮงมื้อเช้าขึ้นมาแดงจึ่งครึ่งแต่เช้าโอ้ย เบิ่งติล่ะ
โมงนึงก็ฮ้อน
เจ็ดโมงก็ยังฮ้อน เกินไปแล้ว ลมก็บ่มี มีแต่หมอกกับแดดครับพี่น้อง ทุกมื้อนี่ สามมื้อ มื้อนี้มื้อที่สามครับที่บ่มีลม ที่บ่ได้หย่อนวาว ถ้าเบิ่งว่ามื้อแลงสิมีลมบ่สิได้หย่อนวาวบ่บุญแอวกับปลามก มาเก้อสองมื้อแล้วครับมาจอบเก้อนะจอบท่า ท่าหย่อนวาวแต่บ่ได้หย่อนนะ ครับ สังกะสี สังกะสีกับสังกะสีเก่าครับ ไม้กับไม้เก่าโครงกับโครงเก่าเก่าหมดซุอย่างครับ เก่าฮอดตะปูครับพี่น้อง เนี่ยปูกำลังเลือกสังกะสีอยู่ว่าสิเอาแผ่นใดขึ้นไปปูนะครับแผ่นใดขึ้นไปมุงนะครับ นี่ นี่แหละครับคือ เพิ่นเป็นช่างนะพี่น้อง เฮ็ดเอง เฮ็ดเองสร้างเองม้างเองรื้อเอง ขอบคุณทุกกำลังใจครับเห็นงัวอยู่ใกล้ๆแล้วล่ะเดี๋ยวเราจังค่อย จอบแนมเอาครับ เดี๋ยวเพิ่นก็กลับมานะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ